วันนี้เรามาย้อนคอนเทนต์ตอนที่เราทำช่องกันใหม่ๆกันบ้างนะครับลุงครับ นั่นก็คือช่วงของแขกรับเชิญนะครับลุง
อ๋อมันมีช่วงนี้ด้วยแล้วหลาน
โดยแขกรับเชิญที่เราเคยรับเชิญมาแล้วก็จะมีทั้งพี่โยชิแล้วก็พี่โตนะครับ
มันใช่โตนี่แล้วว่าหลาน
แต่วันนี้เป็นพิเศษหน่อยนะครับลุงครับเพราะว่ามีแขกรับเชิญมาเพียบเลยรับรองว่าคนดังทั้งนั้นเลยครับลุงคนแรกเลยนะทุกคน ขอทุกคนพบกับงานไม่ใหญ่แน่นะวี นู่นครับลุง <laughs> ดูเรามาหนีงานไม่ใหญ่แน่นะวิกัน เฮ้ย มาแล้ว <laughs> งานไม่ใหญ่โอ้โหลุงลุงก็ปิวไปก่อนแล้วโอ้ โอ้โหความรู้สึกนี้มันอะไรกันเนี่ยความรู้สึกเก่าๆตอนทำช่องใหม่ๆมันกลับมาหมดเลย
วิงานไม่ใหญ่แน่นะวิงานไม่ใหญ่แน่
ไม่ใหญ่จริงๆวีโอ้ โอเคโอเคโอ้ย ตกใจ เขามานู่นแล้วโอ้โหวิ่งมาเฉยเลย <laughs> ลุงมานี่แล้วลุงกันแล้วมานี่ว้ายโอ้โหลุงวิ่งโคตรช้าเลย
นะวิงานไม่ใหญ่แน่นะ
ไม่ใหญ่ โอ้โหโคตรกดดันเลยการหนีเน็กบอทเนี่ยโอ้โหตายแล้วตันตัน จุกก่อนจุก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 ก่อนวี กูทำอะไรอยู่วะเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย นี่เลยคนแบกลง โอ้ ทันที โอ้สไลด์เลยกูโอ้โหมันไงโอ้ โอ้โห โอ้ยลงเดี๋ยวกูก็หนีไม่ทันอยู่แล้ว อยู่ตรงนี้ละกันหวังว่าเขาคงไม่เจอนะเนี่ย มาแล้ววะ โอ้โหเพลงมาอย่างเร้าเลย หลบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับลุง
หลานแน่ใจนะว่าตรงนี้ปลอดภัยนะหลานทางนี้มันไม่ได้ไม่จิตอะไรเลยนะนั่นไงหลานเขามาแล้ว
โอ้ยโอ้โหมาถึงนี่แล้วเออเรียบร้อยขึ้นลงเข้าประตูได้เลย เพลงมาแล้วโอ้โหตาประตู โอ้โห กูจะออกกูจะออกมายังไงวะ หวังว่าคงไม่มาเร็วๆนี้นะงือปิดประตูก่อนดีกว่า โอ้ประตูล็อกงือโอ้โหเสียงก็มาแล้วทางไหนวะเนี่ย ทางไหน มาแต่เสียงเมื่อกี้หรือเปล่าข้างหลังนั่นไง ก็เธอรู้ประตูออกมาไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย เราจะวิ่งผ่านไปยังไงเนี่ย เปิดประตู เปิดประตูก่อนทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมาหรือเปล่ามาแล้วโอ้โห โอ้โหนู่นมานู่นอีกแล้ว โอ้วิ่งก่อนเขาเร็วมากเลยขนาดเรากระโดดนี้รอดไหมเนี่ยโอ้โหโคตรเร็วโคตรเร็วโคตรเร็วเลยโคตรเร็วโอ้ยโอ้ยกระโดดก่อนกระโดดโอ้โหลิฟต์ลิฟต์ข้างหน้าโอ้ไม่ทันลิฟต์โอ้ย นี่มันพี่แป้งซีบิงซีมีเป็นเน็กบอทด้วยอย่างนั้นเหรอ ยังไม่ก่อนจะเรียกเน็กบอทพี่แป้งออกมายังไงขออนุญาตพี่แป้งด้วยนะครับ <laughs> หนึ่งสองสาม โอ้โหเพลงที่คุ้นเคย <laughs> โอ้โห เร็วไหมเนี่ย ดีนะไม่ค่อยเร็วหรือว่าเร็วโอ้ทำไมรู้สึกพี่แป้งน่ากลัวขนาดนี้ หนีหนีก่อนโอ้โหตันละกูโอ้โหปกติเพลงนี้มันเป็นเพลงสนุกนี่หว่าทำไมรู้สึกเพลงหลอนจังเลยวะเนี่ยโอ้ตายแล้วโอ้โหตามหลังมาด้วยก่อนจุกก่อนแกจุกจุก โอ้ยโอ้โหมีสลับซ้ายขวา โอ้ยเหนื่อย ประตูประตูโอ้ยประตัน ประตูนี้ก็ได้โอ้ มาหรือเปล่า
ตาเอ๋
โอ้ลุงโอ้โห
ทิ้งลุงเลยนายหลานชั่ว
ลุงวิ่งตามไม่ทันนะดูสิโอ้โหก็จะวิ่งมาพี่แป้งกระเหมือบก่อนแล้วนี่
ตรงนี้คงไม่มีหรอกนะหลาน
ไม่รู้สิครับลุง
ว่าแต่เราจะออกไปจากที่นี่ยังไงล่ะหลาน
โอ้โหเสียงมา ลุงว้ายเดี๋ยวพี่แป้งเดี๋ยวว้าย โอ้ยลุงอ้ายโอ้ โอ้ยเลี้ยวรอกันขึ้นข้างบนด่วนว้ายโอ้ ทับโยโอ้ยหลบกันในนี้แล้วกันไม่ไหวแล้วโอ้ปิดไฟ โอ้ย
เอือกเรียบร้อยเอือก
ใครมันช่างสรรหาทำวันนี้ จุ๊บเหม่ง จุ๊บเหม่งมีอะไร มันนี่จุ๊บเหม่งวะเอาจุ๊บเหม่งไปไหนแล้ว จุ๊บเหม่งมีอะไร จุ๊บเหม่ง ประตูก่อน โอ้โหจุ๊บเหม่ง จุ๊บเหม่ง จุ๊บเหม่งมาอีกแล้ว โอ้ตันปะเนี่ยโอ้ยเรียบร้อยจุ๊บเหม่ง จุ๊บเหม่ง โอ้จุ๊บเหม่งเออ ลุงเคยวิ่งไล่รถไอติมไหมครับลุง
โอ้ยประจำเลยหลานรักกว่าจะได้กินวิ่งตามจนขาแทบปวดหมดเลยหลานรัก
ต่อไปนี้เราไม่ต้องวิ่งตามรถไอติมแล้วนะครับลุงเพราะรถไอติมโบจะวิ่งตามเลยครับลุงว้า โอ้โห โอ้โหรถไอติมมาอยู่จุดที่ต้องวิ่งหนีรถไอติมเหรอวะเนี่ยโอ้โห โอ้จุกก่อนจุก โอ้ มีจุดนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยโอ้
จุ๊บเหม่งเมีย
จุ๊บเป่งจุ๊บเป่งก็ยังอยู่ลืมล็อกจุ๊บเป่งจุ๊บเป่งเดี๋ยว โอ้ยจุ๊บเป่ง
จุ๊บเหม่งมั้ง
จุ๊บเป่งเรียบร้อยจุ๊บเป่งกัดแล้ว พี่แป้งก็มา มาโหจุ๊บเป่งต่อด้วยโอ้โหพี่แป้งกับจุ๊บเป่งมาเลยมาให้หมดเลย เอออะไรวะเนี่ยลิฟต์ปะเนี่ยโอ้โหทั้งพี่แป้งทั้งจุ๊บเป่ง โอ้โอ้ยโอ้ตรงไหนดีวะเนี่ย โอ้โหข้างหน้ามีโลงโอ้โหมีคนแม่งเอือกเรียบร้อยมาให้หมดเลย
หลานเลยมาครบเลยทั้งยุคเป่งทั้งว้าเรียบร้อยโอ้ยกระเด้งตูจับปะเลยหลานเอ้ย
ไปครับลุงขึ้นโลงกันเลยดีกว่า พูดเลยนะทุกคนครับคอนเทนต์นี้นี่นึกถึงตอนทำช่องใหม่ๆเลยนะทุกคนครับสมัยที่ยังวิ่งหนีเอ่อเซตขอเซตหยอ <laughs> คลิปแรกของการหนีอันนี้ก็น่าจะเป็นขอเซตหยอนะครับลุง <laughs> คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับผมยังไงก็ต้องขอไปทุกๆคนด้วยนะฮะ
อ๋อแล้วหลานรักวิ่งเหนื่อยสุดๆไปเลยนะคอนเทนต์เนี่ยหลาน
โอเคทุกคนครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนใน HeadBusy นะครับทุกคนครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของลุงกะหลานะครับทุกคนครับ โอเคครับทุกคนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ